ผัดมาม่านะคะเนี่ยค่ะผัดมาม่าใส่ไส้กรอกแดงนะคะแล้วก็ ใส่ไข่นะคะ แล้วก็ผัดแล้วก็ผักคะน้านะคะ นี่ค่ะ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วอันนี้
คือเราน้ำปลาไม่ใส่
ฮะน้ำปลาก็ใส่ด้วยเดี๋ยว
โอ้ยเขาจะได้ดู
เอาช้อนมาเธอเอาช้อนมาชิมดูสิกลุ่มเธอ
ผู้ขาสวย
อุ้ยได้แล้ว
ผู้หาของนู้นนะของใครไหน ไอพลอยไอพลอยเพื่อของฟุ้งฟิง ของฟุ้งฟิงแก้วแก้ว
แก้ว
เอาพี่อิงชิมสิพี่อิง
ฟุ้งฟิงเนี่ยอนุบาลเหรอ ดูดิน้องฟุ้งฟิง นวลแสง นวล
ใส่กระเทียมเลยลูกอร่อยไหมลูกอร่อยไหมผัดมาม่า อร่อยมากกินให้หมดเลยเด้อกินให้หมดเลยค่ะอันนี้กระทะต่อไปนะคะ กระทะต่อไป เอาใส่อันนั้นเลยสอกไข่ใส่เลยลูก
ตอกบ้างตอกคนละด้วยตอกคนละอันไม่ต้องแย่งกันแตงโมให้หนูด้วย
อ้าวปอกแป๊กว่าไงปอกแป๊ก
เอาให้เขาด้วยแก้ว
เอาตอกเลยตอกใส่เลยลูก
อันนี้มันร้อนเอง
เออน้ำมันกระเด็นเด้อลูกใจเย็นๆลูก เดี๋ยวน้ำมันกระเด็น
ของนาโนนาโนของมันแตก
เรียนวิชาทำอาหารนะคะผัดมาม่าใส่ไส้กรอกแดงแล้วก็ใส่ไข่นะคะ อ้าวคนเลยจ้ะคนเลยคนเลยไม่เป็นไร คนเลยนะคะ พอคนเสร็จแล้วก็ใส่ผักผักน้อยไปไหมผักน้อยไปไหมคะเมื่อกี้ ผักน้อยหรือกำลังดี กำลังดีเหรอเราควรจะทานผักเยอะๆนะคะได้ทานไหม แบ่งน้องทานด้วยทานด้วยให้น้องทานด้วยช้อนมีไหมไปเอาช้อนมา ไหนปอกแปกปอกแปกมีช้อนเหรอ ไปเอาช้อนมา จะเป็นเพราะว่าผัดเยอะนะ มันก็เลยโดนพวกเครื่องปรุงน้อยไปเมื่อกี้มันผัดเยอะมากเลย
ใส่ไม่ได้แก้วแก้ว แก้วนี่เหรอเขามาเต็ม
ใช่ น้าโอได้กินไหม ได้กินไหม ไม่ได้กินพอสองได้กินแล้วเมื่อกี้
พี่แดงก็ขอหนูกินนี่ขอกินหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ก็ไม่เหลือให้ใคร คนอื่นอ่ะ หนูให้พอด้วย
ได้ยังใครได้ยัง